หัวแดง Mission Challenge
สวัสดีครับ พวกเรา fam Venez-ici นะครับ ปัจจุบัน fam ก่อตั้งมาประมาณ สิบสาม ปีครับ fam นี้นะครับหัวแดงก็จะเป็นผมเองนะครับหัวฟ้าจริงๆนะปัจจุบันใน fam เราจะไม่ได้ fix ครับว่าจะเป็นใคร พวกเราส่วนใหญ่จะแย่งหัวเขียวกันมากกว่ากันครับ ถ้าในเกมเนี่ยก็จริงๆมีประมาณ หกสิบเกือบเจ็ดสิบ คนครับ ถ้าในกลุ่ม ไลน์ เนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าสิบสาม คน ก็สำหรับ fam Venez-ici นะครับเราสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ครับคำว่า Venez-ici เนี่ยมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับซึ่งมันมีความหมายแปลว่ามารวมตัวกันนะครับคำว่ามารวมตัวกันจริงๆก็มีที่มาครับก็คือเรายุบทั้งหมดสี่ fam เนี่ยเอาผู้เล่นหลักๆอะครับเข้ามารวมกันเป็นใน fam เดียวครับ
ภารกิจท้าทายหัวแดง รับคำท้าแล้วทำได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดพัน บาท ถ้าไม่มั่นใจเรียกลูกแฟมมาทำแทนได้ แต่เงินรางวัลลดลงครึ่งหนึ่ง เหลือ สามพันห้าร้อย บาท
ให้สมาชิก fam ผลัดกันกดคนละสองรอบจนจบเพลงให้ได้คะแนน ห้าแสน แต้มขึ้นไปในโหมด Crazy Dance แปด mission นี้สบายมากครับ ดีกรีแชมป์มั่นใจในทีมครับ รับคำท้าครับ ก็อยากฝากขอบคุณนะครับ ทางทีมโสดคุณภาพนะครับ ที่ท้าทายนะครับ ทาง fam Venez-ici เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ แต่บอกเลยว่าง่าย รู้สึกว่ามันยากครับ <laughs> ก็รู้สึกสนุกครับที่ได้มาเข้าร่วมกันครับ แล้วก็ได้เห็นสมาชิกใน fam นะครับ มีความสามัคคีกันช่วยกันกดให้ได้คะแนนถึง ห้าแสน ครับ
ก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ แต่ว่าสนุกดีแบบท้าทายค่ะ
รู้สึกสนุกดีค่ะ ได้กดดันเพื่อนค่ะ
ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆชาวออดิชั่นนะครับ ทาง fam Venez-ici ครับ ก็ยังเปิดรับคนเข้ามาใหม่เพิ่มนะครับ เราว่าทุกวันนี้ก็เราก็คัดคนออกอยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี fam นะครับ แล้วอยากเข้ามาร่วมกับสังคมของเรานะครับ ยินดีครับ ติดต่อมาทางหัว fam หรือว่าสมาชิกภายใน fam ได้เลยนะครับ ก็ fam ที่อยากท้านะครับ ขอท้า fam ยูนิคครับ โดยเฉพาะหัว fam นะครับ อากิโกะนะครับ เรียนเชิญนะครับ มาที่ตึกเพปาร์คนะครับ เพราะว่าทีมงานรอทางอากิโกะมาเกาคางอยู่ครับ ออดิชั่นเป็นมากกว่าสังคมเกมออนไลน์